อดิศรรับประกันองค์ประชุมสภาไม่ล่มอีกยินดีผู้นำฝ่ายค้านล่วงหน้าไม่ว่าเป็นใครหวังไม่ชักมีดเล่นงานรัฐบาล วันที่ 20 กันยายน 2566 ที่รัฐสภานายอดิศรเพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย พท.ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล วิปรัฐบาล ให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมวิปรัฐบาลว่าเราจะประชุมวิปรัฐบาลทุกวันจันทร์เวลา 13:30 น.ที่รัฐสภาเป็นหลักแต่ไม่ปฏิเสธที่จะไปประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยเผื่อนายกรัฐมนตรีมีเจตนาที่อยากเข้าร่วมประชุมด้วยเพื่อทราบความเคลื่อนไหวการทำงานในรัฐสภาซึ่งในการประชุมครั้งแรกได้รับความร่วมมือจาก 11 พรรคร่วมรัฐบาลเป็นอย่างดีเราเน้นการทำงานที่อยากจะให้มีการประสานงานกัน เพื่อให้การประชุมราบรื่นและในเรื่ององค์ประชุมซึ่งแต่ละพรรคการเมืองจะไปรับผิดชอบให้สมาชิกมาประชุมเพื่อไม่ให้การประชุมสภา ล่ม นายอดิศรกล่าวต่อว่าทั้งนี้ในข้อบังคับข้อที่ 12 จะมีคณะกรรมการประสานงานร่วมสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านอย่างละ 5 คนซึ่งขณะนี้เรามีฝ่ายรัฐบาลแล้วแต่ต้องรอฝ่ายค้านเพื่อให้มีวิปทั้งสองฝ่ายมาประชุมหารือกันในการประสานงานการประชุมสภาเพื่อให้ระเบียบวาระหรือกระทู้ถามสดและกระทู้ต่างๆให้เป็นไปตามครรลองข้อบังคับ เมื่อถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าจะสามารถจัดการเรื่ององค์ประชุมไม่ให้มีองค์ประชุมล่มได้นายอดิศรกล่าวว่าเป็นหมัดเมาเราไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถือว่าเป็นบทเรียนและหน้าที่องค์ประชุมก็เป็นทุกคนเพราะตอนที่ทุกคนลงพื้นที่หาเสียงก็บอกประชาชนว่าจะมาประชุมสภาแต่เรื่องการนับองค์ประชุมก็เป็นเรื่องธรรมดาของสมาชิกที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านที่เขาจะใช้อาวุธนับองค์ประชุมก็ดีวอล์กเอาท์ก็ดีเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้กับรัฐบาลที่มีเสียงข้างมาก ซึ่งหากรัฐบาลรับผิดชอบเรื่ององค์ประชุมและทุกคนมาประชุมจะไม่มีปัญหาเรื่ององค์ประชุมล่มแน่นอน เมื่อถามว่ารัฐบาลตั้งกลับอย่างไรกับฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคก้าวไกล กก.และพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.นายอดิศรกล่าวว่าทั้งสองพรรคที่เอ่ยชื่อมามีประสบการณ์ทั้งคู่โดยเฉพาะพรรคปชป.ที่เป็นทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลและท่านเห็นเหมาะสมในการชักอาวุธในการนับองค์ประชุมหรือวอล์กเอาท์เมื่อไหร่ไม่ใช่นับองค์ประชุมทุกญัตติซึ่งจะทำให้การประชุมไม่ราบรื่น ทั้งนี้หวังว่าจะได้รับความร่วมมือกับวิปทั้งสอง ฝ่าย เมื่อถามว่ามองว่าผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนายอดิศรกล่าวว่าด้วยความเคารพตนไม่ขอออกความเห็นแต่ยินดีที่จะมีผู้นำฝ่ายค้านใครก็ได้มาทำให้องค์ประกอบของผู้นำฝ่ายค้านนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ขับเคลื่อนไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่มีความสง่างามต่อไปและขออนุญาตแสดงความยินดีล่วงหน้าใครก็ได้ เมื่อถามว่าเสียดายนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคกก.หรือไม่นายอดิศรกล่าวว่าคุณพิธาเป็นน้องผมแต่การเมืองเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลเป็นเรื่องธรรมดาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อถามว่าได้มีการประสานกฎหมายที่จะเข้าสภากับรัฐบาลบ้างแล้วหรือไม่นายอดิศรกล่าวว่าทางรัฐบาลมีนางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นคนประสานซึ่งขณะนี้ยังไม่มีร่างกฎหมายที่รัฐบาลเสนอมีเพียงร่างกฎหมายที่สสเสนอเท่านั้นซึ่งวิปรัฐบาลได้แจ้งไปยังรัฐบาลให้เร่งรัดว่าขอให้พิจารณาเสนอร่างกฎหมายที่เป็นนโยบายของรัฐบาลเสนอให้สภาพิจารณาอย่างไรก็ตามร่างกฎหมายที่ค้างอยู่ก่อนหน้านั้นถือว่าตกไปทั้งหมดแล้วเพราะรัฐบาลไม่ยืนยันภายในกรอบเวลา 60 วันซึ่งวิปรัฐบาลพยายามส่งสัญญาณไปยังรัฐบาล เช่นกัน เมื่อถามถึงข้อกังวลต่อความรับผิดชอบของรัฐบาลต่อการตอบกระทู้ของสภานายอดิศรกล่าวว่าโดยเชื่อมั่นว่ารัฐมนตรีจะมาชี้แจงกระทู้ถามสดรวมถึงกระทู้ถามทั่วไปของสภาเพราะเวทีการชี้แจงในสภานั้นเป็นจุดวัดผลงานของรัฐมนตรีขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นตนเชื่อว่าจะมาชี้แจงต่อสภาเช่นกันเพราะนายเศรษฐาเคยระบุว่าอยากมาสภาเพื่อมาตอบกระทู้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่สภาและตนเชื่อว่าไม่มีปัญหา ผมอยากเป็นความสง่างามของนายกและรัฐมนตรีมาตอบกระทู้สดไม่อยากให้มอบหมายเพราะศักยภาพของรัฐมนตรีแสดงออกในการตอบกระทู้ซึ่งเชื่อว่ารัฐบาลพร้อมให้ความร่วมมือนายอดิศร กล่าว